สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะ เช่นเคยอยากดูดวงส่วนตัว add Line มาได้ แต่คลิปนี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้ใครเป็น general reading เป็นพลังงานรวม มันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลย หรือว่าตรงกับคุณมาก หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ รับชมไว้เป็น guideline นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มต้นจากคนโสดก่อน คนโสดชาวมังกร เป็นยังไงบ้าง ความรักของพวกคุณในช่วงนี้ชาวมังกรคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักคนยากอะ เป็นคนที่ เป็นคนโสดแบบที่มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะรักคนยาก ค่อนข้างที่จะเอ่อ อยากได้คนที่ใช่จริงๆ เป็นคนที่รักคนด้วยสมองนะคะ ไม่ได้รักคนด้วยความรู้สึกอย่างเดียวนะคะ ถ้าจะเข้ามาเติมเต็มเราได้ไหม ถ้าจะเข้ามาเป็นคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่า ถ้าจะเข้ามาเขามีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่ดูแล้วโอ้โหคุ้ม คุ้มที่จะแลกกับความสุขที่ตอนที่เราเป็นโสดแบบเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยกลายเป็นกึ่งกึ่งกล้ากลัวเจ้าสาวกลัวฝน หรือว่าเป็นแบบคนที่ยังไม่พร้อมหน่อยๆก็ไม่ใช่ แต่ว่าหมายถึงว่าคุณรู้สึกว่าถ้ายังไม่ใช่จริงๆ ก็ยังไม่อยากจะรีบร้อนตัดสินใจหรือไปเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะชิลกับความรักมากๆเลยในช่วงเนี้ย นะคะ มีความสุขกับการที่ได้อยู่กับตัวเอง มีความสุขแบบนี้ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ถ้าอยู่แบบนี้มันมีความสุขแล้วอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปดึงใครเข้ามา หรือไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ มีความรักแล้วต้องมาเห็นเขาเดินจากไป ต้องมาเสียใจเพราะความรัก เพราะฉะนั้นช่วงนี้แอนว่ามันเป็นช่วงที่คุณน่ะ ดูแลตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเอง ดูแลครอบครัวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อยู่แบบ ทำเพื่อตัวเองจริงๆเลยอะในช่วงเนี้ยนะคะ เป็นคนที่น่ารักอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม คุณก็จะไม่ให้ความหวังใคร เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณน่ะรู้สึกว่าคุณเป็นคนโสดที่มีความสุขมากๆอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นถ้าไปให้ความหวังเขาแล้วเอ้ยเกิดเขาคิดจริงจังขึ้นมาแล้วเขาแบบเรายังไม่อยากจะคบแต่เขาไม่อยากเลิกเขาคิดไปไกลแล้วมันก็จะมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยช่วงนี้เป็นคนโสดสายชิลเนาะ สนุกกับการทำงาน สนุกกับการท่องเที่ยว สนุกกับการ ได้ต่อสู้กับอุปสรรคแม้แต่วันที่คุณรู้สึกว่าคุณลำบากหรือวันที่ที่เหนื่อยจากงานจากอะไรเงี้ยคุณยังรู้สึกสนุกเลยอะสนุกที่ได้ฟันฝ่าสนุกที่ได้ท้าทายตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของชาวมังกรคนโสดในช่วงนี้นะคะ คือ มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือก เห็นละ แต่ว่าตัวคุณน่ะ อย่างที่บอกว่าคุณน่ะ ยังสนุกกับความเป็นตัวเองอะค่ะ ยังสนุกกับความโสด ไม่ได้รู้สึกว่าความโสดมันเป็นเรื่องแย่ ไม่ได้รู้สึกว่าความโสดมันเป็นเรื่องเหงา แล้วๆนี้จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณอีก เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ น่าสนใจทีเดียว แต่อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะ ว่าคุณอยากจะเปิดโอกาสไหม หรือว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนที่คุณดูแล้วรู้สึกว่า เออ โอเค ถ้าคุยกันแล้วลงล็อกนะคะ ถ้าคุยกันแล้วแฮปปี้ เพราะว่าตอนนี้คุณแฮปปี้มากๆแล้ว ข้อ ความยากของการที่ใครสักคนหนึ่งจะจีบคนโสดก็คือ การทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเราแล้วเขามีความสุขกว่าตอนที่เขาไม่มีเราอะ เนี่ยคือสิ่งที่ยาก เพราะฉะนั้นนะคะ เวลามีใครเข้ามาก็ แอนไม่รู้จะแนะนำอะไร เพราะแอนรู้สึกว่าคุณน่ะ proud ในตัวเองมากๆอยู่แล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่จะเปิดใจหรือไม่เปิดใจก็ลองถามตัวเองดูเนาะ บางทีเราอาจจะตึงเกินไปกับเรื่องความรักหรือเปล่า ไม่ใช่ก็ไม่คุยเลยแบบเนี้ย บางทีเราเจอเขาครั้งแรกอะเขายังไม่ใช่หรอก แต่ถ้าเราลองคุยกับเขาไปเรื่อยๆอะ เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย คนคนนี้มันมีอะไรที่แบบน่าสนใจว่ะ หรือว่าแบบเอ้ย พอคุยไปแล้วรู้สึกว่าอยากคุยอีกนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองเปิดใจดูหน่อยก็ได้นะนะคะ บางทีคุณอาจจะตั้งกำแพงส่วนตัวไว้สูงเกินไปอย่างเงี้ย ก็เสียดายบางทีคนดีๆเขาผ่านเข้ามาเพียงแต่เขาอาจจะพรีเซนต์ตัวเองไม่เก่งอ่ะคุณนะคะ อ่า ทีนี้มาถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวมังกร คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวมังกรเป็นยังไงบ้างคะ อ๋อ เครียดเลยช่วงนี้ คิดมากจังเลยอ่ะ ทำไมเป็นช่วงที่เนี่ย เป็นช่วงที่แบบอยู่คนเดียวแล้วก็คิดอยู่กับความคิดจมอยู่กับความคิดอ่ะ นะคะ คิดเรื่องอะไร โอเค เขาอาจจะมีแนวโน้มว่าเขาจะ say goodbye เราอย่างเงี้ยหรอ คุณรู้สึกว่าเขากำลังจะไป คุณรู้สึกว่าเขากำลังตีตัวออกห่าง คุณรู้สึกว่าเขากำลัง ไม่เหมือนเดิม ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นที่มีกับเราหน่อยค่ะ ความรู้สึกของคนคนนั้นที่มีกับชาวมังกรเป็นยังไงบ้างคะ เป็นไปได้ว่า มันไม่เชิงว่าเขาตีตัวออกห่างหรอก แต่เขาเป็นเขาแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เพียงแต่เรายังอาจจะยังไม่รู้ หรือว่าเราอาจจะ ไม่ ไม่ได้สนใจว่า เออ ตอนแรกๆเขาอาจจะมาทำพยายามทำดีกับเราอะค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาเปลี่ยนไปนะ เขาแค่กลับไปเป็นเขาคนเดิมตอนที่เขาไม่ต้องพยายามทำดีเพื่อเราอะนะคะ ทีนี้นะเวลานี้เนี่ยคนคนนี้เนี่ยนะคะ เป็นคนที่รักอิสระมากๆ เป็นคนที่แบบ แอนว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงลันลา เป็นผู้ชายลันลาคนหนึ่งเลยอะไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นคนร้ายหรือเป็นคนไม่ดีอะไร เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ ถึงไม่มีแฟนเขาก็มีความสุขได้ หรือว่าเขาเป็นคนที่ friendly เขาพร้อมที่จะคุยกับคนไปเรื่อยๆ พร้อมที่จะผูกสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ เจอมิตรภาพใหม่ๆ ถึงแม้ไม่ได้หมายถึงเป็นแฟนนะคะ แต่หมายถึงอยู่กับเพื่อนๆเฮฮาปาร์ตี้ไปไม่ต้องมีแฟนเขาก็มีความสุขได้แบบเนี้ยเขาเป็นคนอย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มีความสุขเขาจะไปตรงนั้นน่ะ คนคนนี้คืออยู่ในที่ที่ให้ความสุขกับเขาได้ เขาไม่ชอบความเครียด เขาไม่ชอบดราม่า เขาไม่ชอบที่จะต้องมาแบบ เอ่อเคล้าน้ำตาหรือว่าพูดคุยกันด้วยเสียงสั่นเครืออะไรแบบนี้เขาไม่ชอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คนคนนี้ณเวลาเนี้ยเขาอาจจะมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่า ในความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเคอะไม่ได้หมายความว่าเราผิด ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีหรืออะไรนะ เพียงแต่ว่าในเมื่อเขารู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ใช่ หรือถ้าเขารู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่เขาอาจจะไม่กล้าพูดกับเรา อย่างเช่นเขาไม่ชอบให้เรามาตามเขาเยอะ เขาไม่ชอบให้เรามาติดเขาเยอะ หรือเขา ไม่มีเวลาที่จะให้เราได้มากเท่าที่เราต้องการนะ แต่เขาไม่กล้าที่จะพูดกับเราตรงๆ อะไรแบบนั้นนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาค่อยๆถอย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  แล้วเราก็เลยรู้สึกสัมผัสได้ว่าเขาห่างออกมา ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ อืม แอนไม่อยากให้รอเลยอะ เพราะว่าถึงรอไปอะ เขาก็ มันเป็นแค่ความ มันเป็นการคาดหวังอะนะคะ มันเป็นการคาดหวังว่าเขาจะกลับมา แต่ว่าแอนมองไม่เห็นการ การที่จะกลับมาของเขาในช่วงนี้ หมายถึงว่ากลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่มันเคยดีอะ ความรู้สึกของคุณในใจตอนนี้ก็คือว่าคุณมีความทรงจำหนึ่งที่มีความสุขมากๆเวลาอยู่กับเขาอะค่ะ มีความทรงจำที่ดีเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่า เราต้องยอมรับความจริงว่าบางทีเหตุการณ์เหล่านั้นมันอาจจะไม่ได้ย้อนกลับมาแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำได้เนาะ ถ้าทำได้นะคะ แอนอยากให้ move on มากกว่าในเคสนี้เนาะ แอนอยากให้คุณก้าวไปข้างหน้ามากกว่า ไม่ต้องมารอเขา หรือว่าไม่ต้องมาคิดอะไร ไม่ต้องมาเครียดอะไรกับเขาแล้วนะคะ เดินทางต่อไปค่ะ การเดินทางของเรามันยังไม่มีที่สิ้นสุดนะ อะไรจบก็จบนะคะ เราจะได้มีความสุขจริงๆสักที ปลดปล่อยตัวเองออกมาค่ะ เนาะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาเถอะ แอนเห็นความเครียด แอนเห็นความแบบ มันเศร้าอะนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็เคลียร์ซะนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็เคลียร์ แล้วก็จะได้กลับมามีจิตใจที่สงบ หรือว่ามีจิตใจที่พร้อมที่จะมีความสุขจริงๆได้อะเนาะ ถ้าทำได้นะ อยากให้ move on นะคะ อ่ะ ทีนี้มาถึงคนมีคู่นะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรตามใจอย่างที่อยากทำมากนักนะคะ แผนการต่างๆที่วางไว้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใจเย็นๆนะคะ มันมีโอกาสที่จะได้ที่จะสำเร็จอย่างที่คุณสองคนคาดหวังหรือตั้งเป้าหมาย บางคู่อาจจะ เอ่อมี plan อาจจะอยากไปเที่ยวด้วยกัน บางคู่อาจจะอยากทำธุรกิจด้วยกัน บางคู่อาจจะอยากแต่งงานหรืออยากอะไรแบบเนี้ย นะคะ หรือบางคู่อาจจะอยากเอ่อ เก็บเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านซื้อรถร่วมกัน ณ เวลานี้มันอาจจะยังไม่เป็นจริงอะ ณ เวลานี้มันอาจจะยังยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม แต่แอนเห็นการต่อสู้อะนะคะ มันจะเป็นจริงได้หกไม้คือ ความสำเร็จที่ไม่ได้ได้มาง่ายๆ เป็นความสำเร็จที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอะนะคะ ก่อนที่จะได้มานะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ เวลานี้นะคะ อย่ายอมแพ้ ไม่ได้หมายถึงแค่คุณคนเดียว แต่อยากให้คุณทั้งสองคนให้กำลังใจกันด้วย เป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนของการใช้ชีวิตคู่หรือว่าของการคบกัน ขอให้รู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่มันจะพิสูจน์ใจของคุณกับเขาได้อย่างหนึ่งเลยอะ สถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เราผ่านไม่ได้แน่ เหตุการณ์นี้คือความสัมพันธ์นี้จบแน่ แต่ถ้ามันผ่านไปได้คุณรู้ไหม มันจะทำให้คุณน่ะมีค่าในใจเขามากขึ้น เขาก็จะมีค่าในใจคุณมากขึ้น ความสัมพันธ์นี้มันจะเหนียวแน่นมากขึ้นอีก นะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่อยากให้ถอดใจ ยังไม่อยากให้ท้อใจ ไม่ว่าณเวลานี้คนมีคู่ชาวมังกรจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ปรึกษากันพูดคุยกันค่ะ นะคะ อย่าเพิ่งปล่อยมือจากกันนะ จับมือกันไว้ให้แน่นๆ แล้ววันที่ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปอะค่ะ ในวันที่คุณสองคนอ่อนไหวอะอย่างน้อยให้คุณรู้ว่ายังมีกันและกันอยู่ อย่าเพิ่งคิดที่จะทิ้งกันไป ในเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหวละ ความสัมพันธ์นี้ไปไม่รอดแน่ หรือว่าปัญหานี้ทำให้ต้องเลิกกันแน่ๆเลยอย่างเงี้ย ขอให้รู้ว่า ถ้าคุณสองคนจับมือกันไว้ให้แน่นๆนะคะ ไม่มีอะไรที่จะพรากคุณกับเขาออกจากกันได้ แต่คุณกับเขาจะต้องจับมือกันให้แน่นๆนะ นะคะ เห็นไหม เดอะสตาร์ ออกมาบอกว่าความหวังมันยังมีค่ะ อย่าได้ย่อท้อนะคะ หนักแน่นเข้าไว้ ความหวังยังมี ความหวังยังคงอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปตามโชคชะตากำหนด ถึงเวลานี้นะคะ โชคชะตากำหนดให้เราต้องสู้ เราต้องสู้นะคะ โชคชะตากำหนดให้เราต้อง พยายามเราก็ต้องฟันฝ่าให้ได้นะคะ บางทีเขาอาจจะกำลังทดสอบเราอยู่ก็ได้ว่าสิ่งที่เขาจะมอบให้เราเป็นของขวัญนะเราคู่ควรกับมันหรือเปล่า เคลียร์ energy ลบๆนะคะ จับมือกันไปให้แน่นๆแอนเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้และไปได้ดีด้วยในวันข้างหน้านะ โอเคชาวมังกรครบแล้วทั้งสามสถานะนะ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ